ประโยชน์ของการนำเทคโนโลยี AI มาใช้นะครับ เราทำงานในลักษณะคน แต่คำนวณถูกต้องตามตรรกะของวิทยาศาสตร์นะครับ วันหนึ่งผมไม่อยู่แต่โปรแกรมหรืองานผมยังอยู่ เจ้าหน้าที่คนอื่นก็สามารถนำไปใช้ต่อได้ทั่วประเทศนะครับ ผมนวัตกรโชคชัยชูเมือง ผู้สรรสร้างนวัตกรรมระบบติดตามการจัดซื้อที่ดินด้วย AI ครับ สำนักกฎหมายและที่ดินเนี่ยหน้าที่หลักของเราก็คือการจัดซื้อที่ดินดำเนินการสร้างเขื่อน โครงการนี้ที่ผมรับผิดชอบอยู่เนี่ย ทั้งแนวพนังกั้นน้ำขวางซ้ายและขวางขวาเนี่ยรับผิดชอบงานประมาณ 80 กว่ากิโล เพราะฉะนั้นก็คือจะผ่านหมู่บ้านแล้วก็ตำบลนี่หลายตำบล พอผ่านหลายตำบลชาวบ้านโทรมาหา ผมต้องรู้ตัวตนก่อนว่าเขาอยู่หมู่บ้านไหน มันกลายเป็นว่าลากเวลาไปถึง 7 หรือ 10 นาทีนะครับ ถ้าวันหนึ่งโทรหาผมแค่ 20 คนเนี่ยผมก็จะไม่มีเวลาทำงานแล้วครับ เราจะไปโทษชาวบ้านก็ไม่ได้ เพราะว่าเขามีความกังวลเขาต้องการระยะเวลาที่สามารถบ่งชัดได้อย่างน้อยก็ประมาณได้ว่าเดือนไหนหรือปีไหนนะครับ ในเอกสารทั้งหมดที่ในการเบิกจ่ายมันเป็นเรื่องของงบประมาณแผ่นดิน พลาดแม้แต่บาทเดียวหรือสตางค์เดียวเนี่ยมันก็ผิดพลาด พอทำเสร็จเราต้องส่งไปให้กรมตรวจสอบ ถ้าเราทำแบบมือเป็นแมนนวลทั้งหมดเนี่ยข้อมูลตรงนั้นมีโอกาสผิดพลาดได้ครับ กว่าเอกสารจะไปแล้วตรวจผิดแล้วกลับมาแก้แล้วก็ส่งกลับไป ตรงนี้แหละครับมันใช้เวลาการนานเกินไป มันทำให้ยิ่งช้าเงินยิ่งได้รับช้า ผมก็เลยสโคปปัญหาทั้งหมดอุดช่องโหว่อุดการทำงานที่ซ้ำซ้อน แล้วก็อุดความผิดพลาด ตัวโปรแกรมตัวที่ผมพัฒนาขึ้นเนี่ยเป็นตัวกลางเปรียบเสมือนสะพานที่เชื่อมโยงระหว่างเจ้าหน้าที่กับราษฎร ตัว AI ที่ประมวลผลหลักๆเนี่ยมีอยู่หลายด้านนะครับ ก็คือในด้านของการทำเอกสาร generate ข้อมูลต่างๆ AI เป็นคน generate PDF ออกมา 10 แผ่นเนี่ยจะเป็นคน generate ออกมาได้ทั้งหมด 1 วัน ถ้าเราทำระบบเก่าเราอาจจะทำได้แค่ประมาณ 10 คน แต่ถ้าเราใช้ระบบติดตามการจัดซื้อที่ดินด้วย AI เนี่ยเราอาจจะทำได้ถึง 50 คนครับนำไปสู่การที่ได้รับเงินรวดเร็วรวดเร็วกว่าปกติ ประเด็นหนึ่งก็คือพี่น้องประชาชนสามารถติดตามการจัดซื้อที่ดินของเขา AI จะไปเอาข้อมูลค้นหา database ทั้งหมด จะไปดึงข้อมูลมาแล้วก็จะแสดงเป็น 4 ขั้นตอนหลัก แล้วก็มา generate ว่าประมาณการว่าใช้เวลากี่วันถึงจะถึงขั้นตอนที่ 2 พอถึงขั้นตอนที่ 2 ใช้เวลากี่วันถึงจะถึงขั้นตอนที่ 3 ถ้าไม่เจอปัญหาจริงๆ พี่น้องประชาชนจะไม่โทรมาหา ระบบที่เราสร้างขึ้นมันอำนวยแล้วก็ support ทั้งความรู้สึกและในพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเขาอยู่แล้วนะครับ ถ้ามองในภาพรวมก็ดีขึ้นนะครับ ผมเอาผลการเบิกจ่ายแต่ละปีมาเป็นตัวทำสถิติการเบิกจ่ายเงินเนี่ยเร็วขึ้น เพิ่มได้มากขึ้น 2-3 เท่า จากระบบเดิมที่เราใช้แมนนวล 100% แบบนี้นะครับ งานตัวเองก็ต้องภูมิใจนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนมีศักยภาพ ทุกคนมีความสามารถ ยิ่งเป็นคนของชลประทานเนี่ยมีความสามารถอยู่แล้วนะครับ ค้นหาตัวเองให้พบ ค้นหาตัวเองให้เจอ และนำองค์กรไปสู่เป้าหมายของเราร่วมกัน